มานั่งสมาธิ ดูลมหายใจของตัวเอง ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปทานเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ซึ่งปฏิจจสมุปบาท นั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ